โอเค เรารู้จักกันมานะครับก็ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ เราอยากจะทบทวนย้อนลึกถึงความหลังนิดนึงเนาะ
จริง
ว่าตอนที่มีทุกๆคนน่าจะพอรู้กันแล้วเนาะว่าเรารวมตัวกันยังไง รู้ไหมกว่าจะรวมตัว เอาเป็นว่าไม่รู้แล้วก็รู้ไม่ลึกหรือไม่รู้ไม่ลึกแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวนะพูดอะไรนะ
รู้รู้ก็ไม่ลึก
พี่ไม่รู้ ครับ รู้แต่ไม่ลึก
เอออาจจะไม่ลึก
วันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะกว่าเราจะมาเป็น ดี ทู บี ได้มันเป็นยังไง
ครับ
เริ่มจากก็คือทุกคนก็คือต้องเป็นเป็นเด็ก train ก่อนใช่ไหม
อืม
อืมแต่ว่าก่อนที่เขาจะเข้ามา train กับทาง อาร์ เอส ได้เนี่ยเขาต้องได้รับการคัดเลือก
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้อยากจะคุยนะว่าพี่เป็นคนแรกที่ได้รับการคัดเลือกมายืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เรา
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่สองปีกว่าๆไม่ได้ออกสักที
แดนไม่ต้องมาขิงพี่เรื่องนี้เพราะว่าด้วยคุณภาพของหน้าตาพี่คุณภาพของไม่อยากจะคุย
ทำไม
คือพี่กำลังชั่งใจอยู่พี่จะเล่นมุกนี้ไหม <laughs> ว่าพี่มีกรรมการอีกสองร้อยห้าสิบท่านที่คอยโหวตให้พี่อยู่แต่ว่าพี่คิดว่าพี่ไม่เล่นดีกว่าเข้าใจไหมโอเคโอเคเข้าใจไหมพี่ไม่ถือว่าพี่ไม่ได้เล่นโอเคไหมโอเค
ครับแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็สรุปก็คือพี่เข้ามาเป็นคนแรกแหละ
ครับ
ถูกไหม
อืม
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็อ่ะโอเคยอมรับก็ได้ว่าผมใช้เวลาฝึกก็สองปีแต่ระหว่างนั้นผมก็เจอรูปนะครับผมบนบอร์ดคือห้อง
ครับเพื่อความแข็งแกร่ง
training ก็จะแบบอ่าผมเรียนกับคุณแหม่มก็คุณแหม่มก็จะมาแนะนำเออนี่เดี๋ยวมีเด็กคนนี้เข้ามานะเดี๋ยวอาจจะเป็นมากลุ่มเดียวกัน
อ่า
วันนี้เราเอารูปมาให้ดูครับอยากเห็นไหมครับรูปสองคนนั้นอยากเห็นคนไหนก่อนเอาเอาเอาบิ๊กก่อนแล้วกันเอาบิ๊กก่อนนะอ่ะขอดูรูปบิ๊กหน่อยนี่เอาโอ้โหมาพร้อมกันเลยเฮ้ยเอาตรงนะพี่ว่าก็พี่พี่พี่ว่าพี่จะแบบว่าจะแซวจะแบบว่าจะพูดจาบูลลี่แต่พี่ก็ไม่สามารถหาจุดที่มันแบบดูดิดูดูรักยิ้มตรงนี้สิครับเราเราจะสามารถห้ามใจได้ยังไงใช่ไหมครับว่าแบบมันบุ๋มอะมันแบบนี่มันหน้าแบบซึ่งตอนนี้เขาก็ยังมีอยู่นะถึงแม้เขาจะมีภรรยาแล้ว ถึงแม้ว่าภรรยาเขาจะดูดออกมาทุกวันก็ตาม รักยิ้มเขายังอยู่ ครับ อ่ะบิ๊กดูคิ้วสิ
นะ
<laughs> เมื่อวันก่อนที่เราไปสัมภาษณ์ที่ครูแล้วก็ถามว่าแบบอะไรเป็นแบบจุดเด่น
จุดจำ
สำหรับพี่ก็คือแบบนี่แหละที่เห็นก็คือคิ้วคิ้วคือพี่พี่ก็ภูมิใจในความที่แบบคิ้วพี่มันหนาอยู่แล้วนะพี่ไปเจอแบบโอ้โหกูยอมแพ้
คิว ความรู้สึกเป็นไงพอเจอรูปนี้แปะอยู่ว่าเอ้ยพี่บีมจะต้องมารวมกลุ่มสอง
คือพี่พี่ก็ยังไม่รู้พี่พี่มองเข้าไปในตาแดนแล้วพี่รู้สึกว่าแบบมันคิดอะไรอยู่วะบิ๊กเขาจะยิ้มใสๆนะ
อ่า
แต่แดนเนี่ยก็แบบพี่ชอบสร้อย
โอ้ยมีจุดอื่นให้พี่ชอบตั้งเยอะไม่ใช่สร้อยอ่ะ
อืม อันนี้ใช้แว็กแบบเยอะๆแว็ก
โอ้ยพอแล้วไปเรื่องอื่นอันนี้ก็ลุกขึ้นเปลี่ยนรูปได้ไหม
พี่ว่าโอเคนะอ่ะก็คือสรุปก็คือแบบ แต่พอมาเจออะตัวจริงอะมาเดินเข้ามาคือ ก็เป็นเด็กนักเรียนเหมือนแบบเพิ่งไปเรียนในไม่มีครับอ่ะพี่พูดตรงนี้เลยว่ารูปพี่เนี่ย พี่เก็บทำทำลายทิ้งไปหมดแล้ว เนี่ยร้อนตัวมากเลยนะ จริงๆอะอย่างสองคนเนี้ยเพราะว่าเขามาจากการประกวดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีรูปแปะอะไรเงี้ย
อืม
รูปผมคือไม่มีก็คือมาจากแบบ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็มีมีคณะกรรมการนะฮะคอย
ไหนไหนพี่บีมเป็นคนแรกให้พี่บีมเปลี่ยนชุดมา
อ่ะ
วันนี้เราจะจำลอง
ได้
จำลองเหตุการณ์ว่าวันที่เราออดิชั่นกันขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเราเลือกเพลงอะไรแล้วโชว์อะไรกัน
ใช่
ซึ่งพี่บีมคนแรก
เดี๋ยวพี่ไปเตรียมตัวเลยแล้วกัน
เราจะให้บีมเขาไปเตรียมตัวที่จะโชว์ก่อนนะครับเมื่อกี้ทักกันขึ้นมาใช่ไหมครับว่าอยากเห็นรูปพี่บีมดูไหมดูดิแชทให้คอมเมนต์อะไรวะเนี่ยโคตรหล่อเลยเป็นไงเกาหลีสุดๆเลยนะฮะมีรูปที่แบบเทียบเท่ารูปผมไหมแบบประมาณนี้นะดูสิมีไหมไม่มีเลยเหรอมีอย่างนี้อย่างเดียวเลยเหรอครับแต่เมื่อกี้ดูรูปกันใช่ป่ะครับว่าโอเคเราสามคนสมัยก่อนเนี่ยผมก็อย่างนี้แหละขึ้นมามา test หลายครั้งแล้วครับ test ไป test มาขึ้นไปผมเป็นคนที่เจอเจอเฮียบ่อยที่สุดก็คือขึ้นไปแล้วก็ไปพบปะพูดคุยกับเฮียบ่อยๆก็คือเตรียมที่จะถ้าขึ้นไปได้เจอเฮียเนี่ยก็คือจะได้เซ็นสัญญาซึ่งผมก็ขึ้นไปหลายครั้งเพราะว่าพอขึ้นปุ๊บเฮียไล่ลงขึ้นปุ๊บเฮียไล่ลง ไอ้ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเอ้ยทำไมทำไมเฮียถึงแบบเฮ้ยไม่เอาแดนสักทีไปทำเทปมาใหม่ไปทำเทปมาใหม่อ๋อวันนี้เห็นรูปเข้าใจนะ <laughs> รู้เลยแต่ว่า คุณนี่ถือว่าตาแหลมมากนะจากเด็กคนนั้นเนี่ย มาเป็นผมที่หน้าตาดีได้ขนาดนี้ สุดยอดนะครับ แล้วก็ <laughs> แล้วก็จะมีความลับอีกอย่างหนึ่งจะมาบอกว่า ก่อนที่จะเป็น ดี ทู บี รู้ไหมครับว่า เรา มีชื่ออะไรมาก่อนหน้านั้นบ้าง ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะบอกให้ ชื่อแรกนะที่แบบเตรียมตัวที่จะ ที่จะได้ออกแล้ว ชื่อนั้นคือ ฟินิกซ์ครับ คือเขากำลังคิดว่า เนี่ย นี่คือปกอัลบั้ม ที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นนะตอนนั้น นะครับ สีชุด มา เดินไฟแดงรถไม่ชนนะเอาดิ เรา เราบอกว่า ไม่ไหวจริงๆครับมากราบการอ้อนวอนชั่วข้ามคืนบอกว่า โอเคขอชื่อเป็นแบบ ดี ทู บี เหอะที่มาจากชื่อเรานะครับซึ่งทางเฮียก็อนุมัติแล้วก็สั่งเปลี่ยนทุกอย่างทั้งแบบ teaser ต่างๆมากมายนะครับผมจนมาเป็น ดี ทู บี ให้ทุกคน กรี๊ดเราอย่างวันนี้ได้นะฮะ ขอบคุณมาก เกือบใส่ชุดแดงแล้ว ตอนนี้พี่บีมพร้อมนะ ไปเจอ พี่บีมนะครับคนแรกที่เข้ามาของเรานะฮะ
One two three four ดู ดูดู ดูดู ดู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  ดูดู ดูดู ดูดูดู ดูปะปะปะตลอดเวลา มีเธอเพียงคนเดียว